แม่อ้อมเตรียมกรงไว้ให้เจ้า ตัวเล็กแล้วนะคะ แต่ชื่ออะไรแม่อ้อมก็ยังไม่ได้ถามเขา ว่าให้ชื่ออะไรนะคะ คือเตรียมกรงเตรียมอะไรไว้ให้แล้ว ก็เดี๋ยว ช่วงเย็นๆเขาจะเอามาส่ง เดี๋ยวเราค่อยดูหน้ากัน ถ้วยอาหารค่ะ อันนี้ถ้วยอาหาร อันนี้ถ้วยหญ้าแม่อ้อมยังไม่ใส่เพราะว่ายังไม่มา ก็เลยเดี๋ยวรอน้องมาก่อนนะคะ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วแม่อ้อมมี2กรงอะค่ะ อีกกรงนึงก็คือต้องเอาไปให้เขาเพราะว่าที่บ้านเขาไม่มีกรง ก็คือเอากรงของ ทามะไปให้ แล้วส่วนจริงๆเขาก็ลักษณะคล้ายๆทามะเหมือนกันนะ แล้วก็กรงตัวนี้แม่อ้อมก็เลยเอาตัวนี้มาใช้ ซึ่งพื้นมันจะไม่เป็นพลาสติกเหมือนของพวกนี้นะคะ พื้นพลาสติกเนี่ยที่เขาอยู่ประจำเนี่ยแม่อ้อมก็เลยให้เขาไปเป็นพื้นพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพื้นลวด เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีไอตัวปูที่เป็นตัวนี้ ก็อยู่ประมาณแค่2วันพฤหัสช่วงเช้าๆแม่อ้อมก็ให้เขาเอาไปส่งที่นครชัยศรีอะค่ะนะคะเขาแม่อ้อมหาบ้านให้เขาได้แล้วเป็นเพื่อนของแม่อ้อมเองซึ่งไว้ใจได้ ก็เลี้ยง กระต่ายกันมาเยอะแล้วค่ะเนี่ยก็คือเพื่อนในแวดวงกระต่ายนะคะ แต่ตอนเย็นเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าเขากันนะคะ น้องมาแล้วค่ะ นี่นะคะ วันเนี้ย เป็นวันครบรอบวันเกิดแม่อ้อมที่อายุ59ปี แม่อ้อมดีใจนะคะ ที่แม่อ้อมได้ช่วยหนึ่งชีวิตขึ้นมา ให้เขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ และแม่อ้อมก็ปีกระต่ายด้วย แล้วเขาน่ารักมากเขามาถึงเขากินหญ้าใหญ่เลยนะคะเขาเลี้ยงง่ายมาก นี่ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ แม่อ้อมจะให้รถเนี่ยไปส่งน้องที่นครชัยศรีก็คือเพื่อนของแม่อ้อมที่ชื่อลุงเสือเขารับเลี้ยงน้องนะคะ คือของเขามีอยู่แค่ตัวเดียว เขาก็เลยเห็นแล้วเขาก็เลยสงสาร แล้วพอเขารู้ว่าถูกทิ้งถูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยสงสาร ก็เลย รับเลี้ยงแม่อ้อมก็เดี๋ยวเป็นธุระแม่อ้อมก็คือจะต้องหยดยาน้องก่อนนะคะ หยดยาเพื่อ เดี๋ยว น่าจะโลนึงแล้วมั้งเนี่ยโอเค น่าจะกิโลนึงละแม่อ้อมก็จะหยดยาให้น้องก่อน แล้วก็ เพราะว่ามันจะต้องมีพวกไรพวกอะไรอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าน้องเขาเลี้ยงถูกเลี้ยงอยู่บนดินนะคะ แต่นี่เขาก็อาบน้ำอาบท่ามาก็ให้สะอาดดีอาบน้ำด้วยนะคะ ดูที่เนี่ยมีคนนึง น้องของอีกคนนึงเขาช่วยอาบให้แล้วก็สะอาดเพราะเมื่อวานนี้ตกขี้โคลนมาจนเปียกโชกสกปรกไปหมดเลย ก็ พอมาถึงก็เดี๋ยวแม่อ้อมต้องหยอดยาตาให้นะเนี่ยรู้สึกว่าตาจะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะล้างตาหยอดตาให้ ก็ พรุ่งนี้สายๆหน่อยก็แม่อ้อมก็จะให้รถแท็กซี่ลูกน้องแม่อ้อมพาไปส่งที่นครชัยศรีนะคะ ก็แม่อ้อมก็ให้กรงแล้วก็ให้มีห้องน้ำมีอะไรพวกนี้อุปกรณ์พร้อมที่แม่อ้อมจะไปให้ แต่ว่าเรื่องอาหารการกินเนี่ยที่นู่นเขามีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า เขาเลี้ยงกระต่ายหนึ่งตัว น้องกระต่ายที่เลี้ยงอยู่ก็ไม่ค่อยสบายด้วยป่วยด้วยนะคะ แล้วตอนที่มาเมื่อกี้ครั้งแรกเลยพอมาถึงปุ๊บ คุณชายต้าค่ะนี่นอนตัวโด่งอยู่นี่ค่ะ กระทืบเท้าใส่เลยแม่อ้อมบอกแล้วว่าของ <laughs> ดูนอน ขอให้น้องอาศัยอยู่หน่อย ตอนแรกแม่อ้อมอ่ะจะเอาไว้สักอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าพอดีคนที่เขาดูแลตรงนี้เขาไม่ค่อยสบาย แต่เขาอยากได้เลยเขาบอกว่าเขาเห็นแล้วเขาสงสารเขาอยากได้มากเขาบอกเขาเห็นแล้วเขาบอกว่าขอเอาไปให้เขาเถอะแม่อ้อมก็เลยต้องเอาไปให้ ก็เลยต้องรีบเอาไปให้จริงๆแม่อ้อมบอกว่าเดี๋ยววันอาทิตย์แม่อ้อมถึงจะเอาไปเขาบอกว่าไม่ให้มาได้ไหมอยากเห็นอยากอะไรเลยพรุ่งนี้เขาอยากเห็นน้องเขาว่างี้นะเขาก็เลยตั้งชื่อน้องให้ว่าใบหม่อน นะคะ ก็โชคดีของน้องไปอะค่ะ น้องเป็นตัวผู้นะคะ น้องเป็นตัวผู้แล้วก็ท่าทางจะเลี้ยงง่าย นะคะ ดมฟ้าฟ้าเอากินแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่กินฟ้าฟ้าล่ะลูกตอนนี้กินแล้วเพราะกระต่ายเบบีต้องกินฟ้าฟ้าค่ะ เขาก็ประมาณน่าจะสักแม่อ้อมว่าน่าจะสัก2 หรือ 3 เดือนนะ เป็นกระต่ายไทยแท้เลยค่ะ แท้มากๆดูหูก็ที่ค่ะ <laughs> หูยาวมากบอกว่าตัดสักครึ่งหนึ่งได้ไหมลูกหูยาวเกินลูก เป็นกระต่ายไทยแท้ คือเราก็ดีใจที่เราได้ช่วยหนึ่งชีวิต ถ้าหากแม่อ้อมผ่านไปแม่อ้อมจะเสียใจมากเลยนะว่า ปล่อยให้น้อง ไม่รู้จะอยู่ยังไงอ่ะ จะเสียใจมาก เมื่อเช้านี้ก็มีโทรนะคะแม่อ้อมก็มี ลง Facebook ด้วย แล้วก็มีโทรหาเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มกระต่ายเขาก็จะมีเป็นเขาจะสร้างกันเป็นกลุ่มนะคะ จะมีสร้างกันเป็นกลุ่มว่ากลุ่มกระต่าย กลุ่มนี้กลุ่มนี้อะไรเงี้ยแม่อ้อมก็คุยทั้งสองกลุ่มเลย ทีนี้ก็ปรากฏว่าตอนแรกเลยอ่ะคุยกลุ่มแรกก่อนกลุ่มแรกเขาก็บอกโอเคเดี๋ยวเขาจะพยายามหาทางช่วยนะคะพอดีโทรไปอีกคนนึงอีกคนนึงเขาก็ไม่ยุ่งๆอยู่เขาก็เลยไม่รับสายแม่อ้อมแม่อ้อมก็เลยโทรไปหาลุงเสือ ซึ่งเป็นเพื่อนใน Facebook ของแม่อ้อมที่คบหากันมานานมากแล้ว แล้วก็เลี้ยงกระต่ายเหมือนกัน แล้วก็รู้จักนิสัยใจคอกันดีในด้านของความรักความทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าน้องไปน้องก็ไปอยู่อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็อยู่ก็อยู่ในแอร์ด้วยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็อยู่ในแอร์ด้วยเรื่องอาหารการกินเรื่องดูแลก็โอเคเขาลุงเสือเขาดูแลดี ก็ถือว่าเป็นบุญของน้องกระต่ายเจ้าลูกหม่อนไปนะคะ ก็ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ เข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ทุกๆท่านก็มีความเมตตารักสัตว์เหมือนกันหมดสัตว์ทุกชนิดก็คือเขาก็มีชีวิตมีความรู้สึกนะคะเขามีชีวิตมีความรู้สึกหมด ไม่ใช่ว่านึกจะทิ้งก็ทิ้งนึกจะเลี้ยงก็เลี้ยงแบบ คือเมื่อกี้แม่อ้อมก็ว่าไอ้ลูกน้องแม่อ้อมไปนะมึงอย่าทำอย่างนี้อีกนะ นิสัยไม่ดีเราก็แบบก็ ด่าด้วยค่ะ ด่าด้วยเอางี้ดีกว่าด่าด้วยด่าไอ้น้องชายของเขาอะค่ะด่าด้วยอะค่ะ ก็ด้วยความแบบโมโหอย่างนี้ไงแล้วก็แบบ เออนะดูดิน่าสงสารนึกจะเลี้ยงก็เลี้ยงนึกจะทิ้งก็ทิ้งมันทำอย่างนี้ได้ไงใช่ปะ ตอนเนี้ยคือปลอดภัยแล้วมีความสุขแล้วแน่นอน คืนนี้นอนเย็นฉ่ำเลยลูกเอ้ยกินไปในนี้มีทั้งอาหารเม็ดมีทั้งฟ้าฟ้าแล้วก็อันนี้สบายไปลูก เขาก็จะสำรวจนิดนึงค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามคลิปแม่อ้อมนะคะ